เอา เอา มา มา ใส่โต ใส่โต เออ เลี้ยวแล้ว เลี้ยวแล้ว เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เอา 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 อุ้ย
สวยตลอดเลย มาดูปลาปันสิ
มาแล้ว มาแล้ว คันเดิมด้วย คันเดิม อุ้ย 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 เร็ว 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 โอ้ย ดีใส่ถุงมือจับไวเลย สวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้พวกเราก็มาตกปลากันอีกแล้ว วันนี้เรามาตกปลากับสไปเดอร์แมนนะครับ ดู นี่ ปล่อยใหญ่ด้วย <laughs> ตอนนี้ปันปันแปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมนนะครับ ปิดหน้าปิดตาให้เหลือแค่ลูกตาสองข้าง
สไปเดอร์แมนหน้าดำหมดแล้วไม่ไหว
ก็เรามารอชมกันครับว่าปลาจะเข้าเปล่าจุดนี้ ก็เพิ่งมาลงจุดนี้เลยนะครับ
ใช่แล้ว มาถึงปุ๊บลงน้ำเลยนะคะ เพราะข้างๆเนี่ยน้ำตื้นแล้วมันมีแต่หญ้าตาย มันตกปลาไม่ได้
ช่วงนี้อากาศมันเริ่มร้อนด้วย แดดเริ่มแรงด้วย ก็ลงน้ำแต่เช้าเลย เลยแปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมนเลย
<laughs>
มาครับ มารอชมกัน โอ้ย
คางดำ เอาให้หมดเลย ไม่เอาโซ่มาให้
เออ ไปไกลขึ้นแล้วนะ เอ้ย ใช่ อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย เมื่อกี้น้ำตื้นๆเอง
คางดำไซส์สวยอะ
นี่
กินเบามากเลยนะ ตอดเบาจัดเลยอะ แทบไม่รู้เลยอะ เออ เออ นั่นแหละ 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 เอ้ย มาแล้ว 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 อุ้ย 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 เร็ว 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 โอ้ย มาแล้วครับ นี่ ไซส์ยังสวยอะ ก็ถ้าย้อนแสงก็ต้องขออภัยหน่อยนะครับ เพราะช่วงนี้แดดมันแรงมาก นี่
นี่ค่ะ คางดำ
ไซส์สวยเลยนะ เช็คดีๆนะ แน่นเปล่า เสียว เสียว เสียว
คางดำไซส์สวยๆ ถ้าวันนี้ปันตกปลาได้คางดำไซส์เล็กไซส์ใหญ่เอาหมดเลยนะคะ
ใช่ แล้ววันนี้เรามาช่วยปรับระบบนิเวศ ระบบทรัพยากรนะครับ กำจัดคางดำให้หมดไป <laughs> ให้มันน้อยลงหน่อย อ่ะ เรามารอชมกันต่อครับ ต่อแล้ว ต่อแล้ว ต่อเบามาก เอา อุ้ย
อุ้ยหมดเลย หมดเลย
เราปล่อยนานไปเราปล่อยนานไป เอาไหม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  มาแล้วมาแล้วคันเดิมด้วยคันเดิมอุ้ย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 เร็ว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 
อืม
โอ้ยดีใส่ถุงมือจับไวเลย ไอตัวเมื่อกี้เปล่า
ตัวที่ตอดก่อนหน้านี้ดึงไม่โดนใช่ไหม
เออ โหย กลับมาจนได้ต้องใส่อังอร่อยอยู่
ไม่ถ้าเกิดว่าเราดึงไม่โดนปากมันนะมันก็กลับมา
ใช่ใช่
อันนี้ก็ใช้เหยื่อตัวเก่าเนาะ
คือที่มันกลับมาเพราะมันยังไม่อิ่มใช่ไหม
ใช่
เป่าจัด โดดอุ้ย
อุ้ยไม่โดน
โอ้ย
ทำไมล่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ลุ้นจัด เอาไหมเอาไหม มันจะมาอีกไหม
ไม่รู้สิ ต่อแล้วมั้ย
เฮ้ยต่อแล้วเหรอ ไวแท้ เออโอ้
โอ
ไอตัวนี้นี่เอง
แต่เราก็เอา
เออเอาเอา มาแล้วมาแล้ว
ก็เอา เนี่ยใช้เหยื่อตัวเก่านะ
ใช้เหยื่อตัวเก่า
เล่นไปเลย เฮ้ย
เฮ้ยลงปุ๊บเอาปั๊บเลยอะ
ตัวเล็กมากวนแล้วอะ
เอ้ยตัวเล็กมากวนแล้วจริงๆด้วย ตัวใหญ่เงียบไปแล้วอะ หรือว่ากินไม่ทันตัวเล็กไม่รู้เหมือนกัน เหยื่อก็ตัวเก่าเหมือนเดิมนะครับ นะ
แล้วก็ต่อคันเดียวด้วยนะ
ตอดเลย ใช่แล้วลงปุ๊บก็ตอดเลย มาจริงๆมาเป็นฝูงเลย ตัวเล็กมาเป็นฝูง
ทำไมใหญ่ๆไม่มาเป็นฝูงแบบนี้บ้าง
ตายแล้วตายแล้ว คันนู้นคันนู้นคันนู้นเอ้
อุ้ยไม่ทัน
ย
มาได้ตัวเล็กแทน
แม่จะพูดนะ
ทำไม
ไปดึงคันเล็กก่อนทันนี้คันใหญ่ก็ตอนน่าจะดึงคันนั้นก่อน
เธอ เธอ
ชอบตัวเล็กก็ไม่บอก
ไม่ใช่
ตัว เออเอ้ยเอ้าปลาขาว ลงมาได้ไง
สวยอะ
เออปลาตะเพียนไซส์สวยด้วย
ตัวนี้นะมั้งที่ปันดึงไม่โดน
อ๋อตัวนี้เอง เดี๋ยวมาลองดูกันไหม เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เอาเอาเอาอุ้ย พายขึ้นเลยตัวใหญ่ด้วยนะ ดึงไม่ขึ้นเลยอะ
เหรอ
รุดเลย
แล้วเขาดูมาผลิ
โหมันตอดเบามากอะนะนึกว่าปลาเด็ก ที่ไหนได้ ตัวใหญ่กิน หลุดเลย
มันตามไม่ถูกเพราะบางทีตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างเนาะ มันหลงเข้ามาอย่างเงี้ย
เอาเอามามาใส่โตใส่โต เออ นี่ใส่อย่างงี้เปล่าก่อนหน้านี้
มั้ง
นะ ติดติดติดเดี๋ยวดูคันข้างหน้าให้เดี๋ยวดูคันข้างหน้าให้ นี่ ใส่โตเลย โอ้สไปเดอร์แมน ประมาทประมาท อย่าประมาท ตัวเล็กตัวใหญ่ เราก็ต้องดึงให้เหมือนกันทุกตัว
ถ้าได้คลิปเธอก็ไปตกของเธอต่อ เบามากเนาะ
เออตอดเบาจัด เอาโอ้ยไม่เบาได้ไงตัวขนาดนี้
คุณหลอกดาว ดูสักที คันดำก็สนุกดีนะมันวิดได้
ใส่สวยก็สนุก
มันตอบใช่ป่ะ
เออ
ฮะ ไม่ใช่ ของหน้านี่นะ อันนี้ก็โดน
ไว้ใกล้ๆอย่างกินนะครับนั่นๆๆลากเขาจะมา
เดี๋ยวดูเอ็ดเดี๋ยวดูเอ็ดเดี๋ยวดูเอ็ดหาว่าไม่สนใจคันใหญ่
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ปิดจังหวะ มากินแล้วพี่วางไว้ สองคัน สองคัน
เห็นนะ ช่างมัน ช่างมัน ไม่ต้องจับ ไม่ต้องจับ
เออ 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 อีกคันหนึ่ง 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 เร็ว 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 เออ ไม่โดน
เห็นไหม เห็นไหม
ไฟสวย
สวยตลอดเลย มาดูปลาปันสิ
เราเก็บทุกไซส์นะครับ คางดำ เฮ้ย เฮ้ย สองคันเลย
จ้า
โอ้ย ดูดแรงมาก อุ้ย จังหวะ เออ เออ สายสวย ใช้ได้เลย เออ ระวังมันดิ้น จับให้แน่นมือก่อนแล้วค่อยโชว์ อีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่ง เอ้ย ไม่โดน โอ้โห นึกว่าตัวใหญ่ ติดกับกิ่งไม้ด้วยนี่เอง ไม่โดนสักตัว
ที่แท้ก็เธอนี่เองที่ตับกระตึบกระตึบกระตึบอยู่อย่างนี้นานมาก มาดูปลาที่ปันตกได้วันนี้ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ปันก็เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วนะคะ เหยื่อปันหมดแล้ว นี่เห็นไหมทุกคน คางดำไซส์สวยๆก็มีนะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยไซส์เล็กไซส์น้อยนะคะ ปันก็จะเอากลับไปทำปลาร้าแล้วก็ทอดกรอบให้หมดเลยค่ะ ปันไม่ได้ปล่อยเลยนะคะ เพราะคางดำเนี่ยทำลายระบบนิเวศ นี่ เห็นไหม ได้ไซส์สวยๆหลายตัวเลย และตอนนี้ปันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย